นะครับคงสูสีกันเลยทีเดียวนะครับ คงมันกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงอาจารย์สกุลนะครับตอนนี้อาจารย์สุรชาติเหงามากมายนะครับมาช่วยกันพากย์ฟุตบอลหน่อยนะครับ นักกีฬานะครับเอาเสื้อใส่ในกางเกงครับ เอาเสื้อใส่ในกางเกงนะครับ
บอล ฟาด ฟาด บ้างไง เก็บกูเอาสีเหลืองชนะ เอาวะ เดี๋ยวเอาวะ นี่บอกสีเหลืองไอ้ช่วงสีเหลือง ไอ้เหี้ยของแน่สีเหลืองชนะเว้ย ไม่ได้บอกไอ้โชว์
เอาละครับนักกีฬาเดินลงสนามแล้วนะครับพร้อมที่จะทำการแข่งขันนะครับสำหรับเจ้าโกโก้หมายเลข1นะครับผู้รักษาประตูของทีมสีแดงนะครับ เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนด้วยนะครับทำฟุตบอลรั่วไปหลายลูกแล้วนะครับเพราะเพื่อนเตะไปชนฟันนะครับฟันเขาเจาะฟุตบอลรั่วไป 3-4 ใบแล้วนะครับสำหรับเจ้าคนนี้นะครับ จับตามองแบ็คขวาของสีแดงด้วยนะครับเจ้าจืดนะครับ
ไม่เป็นหาเดี๋ยวโชว์
โอ้สีแดงยังมีกองหน้าซุปเปอร์สตาร์นะครับอีกหนึ่งคนนะครับ อาทิตย์หนึ่งซ้อมวันเดียวนะครับ สีขาวใส่รองเท้าสีขาวนะครับเจ้าเจนอยู่ข้างหน้านะครับ
แล้วก็เบนเบนไปเลยนะ นก แล้วก็เบนเบนไปเลยนะคะ
เสื้อประตูไม่ได้นะครับเป็นสีเหลืองหรือสีแดงไม่ได้นะครับรอสักครู่นะครับรอเยี่ยมอยู่นะครับ
ต้องคุณแผงป่ะ
เอาละครับถอดเสื้อไปก่อนครับถอดเสื้อวางไว้เลยเดี๋ยวเอ็มมาให้ใส่ครับเริ่มการแข่งขันได้ครับ คงไม่หนาวนะครับเอาเลยครับการแข่งขันเริ่มแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลคู่แรกแสงชัยยิงไกลเลยทีเดียวแต่ยังติดกองหลังได้กับตันแอนนะครับบอลอยู่ที่กับ ใครไม่รู้นะครับมองไม่ทัน สีแดงอ๋อเมื่อกี้สีแดงพยายามจะเลี้ยงอยู่ที่หน้าประตูตัวเองแล้วเสียบอลให้กับหมายเลข84ของทางสีเหลืองแต่สีแดงยังแย่งไปได้บอลอยู่ที่เจ้าแม็กของทางด้านสีแดง พยายามลำเลียงบอลขึ้นไปแต่ยังไม่ส่งให้ใครโดนสีเหลืองแย่งกลับไปได้นะครับบอลอยู่ที่กลางสนามเป็นสีเหลืองที่ได้บอลขึ้นมาสีเหลืองพยายามล็อกผู้ของสีแดงแต่ยังถูกสีแดงเจ้าใหม่พยายามพาบอลขึ้นไป พยายามพาบอลขึ้นไปคนเดียวแล้วส่งไปให้กับเพื่อนนะครับ เพื่อนพยายามล็อกโดยหมายเลข8แล้วส่งกลับไปให้เจ้าใหม่พยายามทำชิ่งการแต่ยังติดผู้เล่นสีเหลืองหมายเลข17เตะเข้ากลางให้กับเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์เขียวให้กับสีแดง บอลอยู่ที่เจ้าแม็กเจ้าแม็กก็พยายามทำบอลขึ้นไปนะครับบอลยังเป็นการของบอลสีแดงสีแดงทำการบุกอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวบอลอยู่ที่ซุปเปอร์สตาร์เจ้าเจนเจ้าเจนส่งให้กับเจ้าใหม่เจ้าใหม่บอลส่งทะลุช่องไปบอลอยู่ที่กับเรียบร้อยนะครับลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้านะครับ